สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง Google Meet ในโน้ตบุ๊กนะครับ ให้มันเป็นไอคอนแบบนี้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้Google Chrome นะครับในการทำในครั้งนี้นะครับ ก็ให้เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Meet นะครับที่ Google นะครับ แล้วก็ เข้าเว็บแรกเลยนะครับ หรือว่าใครจะพิมพ์ URL นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ URL ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านขวานะครับ ด้านขวานะครับ มองขึ้นไปด้านขวาบนนะครับ ตรงที่เมาส์ชี้นะครับ ที่เป็นจุด3จุดเรียงลงมานะครับ ให้กดนะครับปึ๊บ จากนั้นก็ ให้ไปเลือก นี่ครับเลื่อนลงมาครับ จะเจอกับ ติดตั้ง Google Meet นะครับ มันจะเขียนว่าติดตั้ง Google Meet นะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับที่เมาส์ชี้นะครับ ก็ให้เราเลือกอันนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับ มันก็จะ ขึ้น ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากด ติดตั้งนะครับ ปุ๊บ เมื่อกดติดตั้งเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเรา ได้ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดดูนะครับ แล้วเรามาดูที่ หน้าจอนะครับ ว่ามันมีไอคอนขึ้นมาหรือไม่นะครับ นี่ครับ นี่มันมีไอคอนขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ลองเปิดดูนะครับ นี่ครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าเราติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปพิมพ์ URL ในการเข้าเบราว์เซอร์นะครับ เราก็สามารถกดจากหน้าจอเดสก์ท็อปได้เลยนะครับ ปุ๊บ นี่ ขึ้นมาปุ๊บเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับวิธีนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ